คุณแม่คุณพ่อจ๋าเดี๋ยวจะพาไปชิมผัดไทยที่อร่อยอร่อยต้องบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกก็พูดได้เต็มปากเต็มคำอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆนะครับที่อำเภอโพทองนะฮะเขาเรียกว่าผัดไทยที่อ่างทองนะแล้วโดยเฉพาะผัดไทยของชาวโพทองนะอร่อยมากๆเลย
อืม
นะฮะเดี๋ยวจะพาไปชิมแล้วฝีมือเนี่ยนะคะเป็นฝีมือของคุณยาย
โอ้โห
วัย 89 ปีน้องแป้ง
น่ากินน่ากินมาก
นะครับ 89 ยังไหวนะจ๊ะ
จ้า
89 ยังแจ๋วอยู่เลยเห็นไหมล่ะ
นี่ยังดูแข็งแรง
นั่งตัวตรงเดะเลยอ่ะ
ค่ะ
ยายหีบทองหล่อจ้านะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาจะเรียกว่ายายเล็กเขาไม่ได้เรียกว่ายายหีบนะครับชื่อยายเล็กยายเล็กนะฮะเจ้าของร้าน
ค่ะ
ผัดไทยแม่เล็กสูตรสยามจังหวัดอ่างทองเขาบอกว่าขายผัดไทยมานานกว่า50 ปี
อืม
ปรุงตามสูตรโบราณนะครับซึ่งได้สูตรมาจากแม่ครัวงานวัดเนี่ยอร่อยครบรสจริงๆจริงๆลูกตอนที่พ่อบวชที่วัดศรีละขันธ์เนี่ยผัดกันแบบนี้
ค่ะ
นะฮะโดยเขามีเคล็ดลับแบบนี้เดี๋ยวผมจะแอบบอกให้เครื่องปรุงของเขาจะประกอบไปด้วยน้ำปลาน้ำตาลน้ำมะขามเปียกเต้าเจี้ยวพริกหอมแดงแล้วก็ถั่วลิสงป่นนะฮะ
อ๋อ โอ้โห อืม โอ้โหน่ากินมาก
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่อร่อยอร่อยนั่นก็คือผัดด้วยกระทะใบบัวขนาดใหญ่แล้วก็ที่ต้องใช้ก็คือต้องใช้เตาฟืนนะคุณแล้วส่วนไข่ก็ต้องเป็นไข่เป็ดด้วย
นี่ โอ้โห
มันจึงได้ความหอมอร่อยทานคู่กับเครื่องเคียงนะคุณจะมีมะม่วงสับถั่วงอกแล้วก็มะนาวเนี่ยครับ อร่อยจริงๆผัดไปแบบนี้นะฉ่ำๆเลย
โอ้โห ไม่ต้องปรุงเลย
นะครับ ไม่ต้องปรุงเลยจริงๆนะ
ค่ะ
ผัดไทยที่โพทองนี่นะครับคุณไปกินเลยเจ้าไหนเจ้านั้นนะครับและโดยเฉพาะของคุณยายหีบก็เหมือนกันนะครับและแม่ครัวของวัดศรีละขันธ์อร่อยโดยที่ไม่ต้องปรุงเพราะแต่ละวันเนี่ยนะเขาใช้เส้นกว่า10
ค่ะ
กิโลนะแป้ง
ค่ะ
ใช้ไข่เป็ดกว่า200 ฟอง
อืม
ราคาเริ่มต้นก็ตั้ง25 บาทพิเศษใส่ไข่2 ฟองคิด35 บาทเท่านั้นเองแวะไปชิมกันได้ผมรู้เลยว่าหลายๆคนกำลังตามรอยแล้วก็หาที่กินผัดไทยอร่อยๆ
อืม ใช
ถ้าคุณไปนะครับไปได้เลยอีกหนึ่งร้านที่ผมนำเสนอนั่นก็คือร้านอยู่หน้าวัดจุฬามณีนะฮะถนนโพทององคลักษ์
่
ฝั่งคลองวัดไทรอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
โอ้โหผัดไทยแม่เล็ก
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้าน
<laughs> เดี๋ยวกลับไปกินกันลูก
นะอ่ะ
เดี๋ยวพาไปกิน
ค่ะช่วงนี้ใช่ไหมอากาศร้อนๆหน่อยเนาะก็ร้อนเยอะอยู่เหมือนกันนะที่โคราชตอนนี้นะคะร้อนทะลุ40องศาเลยเบาๆนะ
โอ้โห
โอ้โห ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ซ้อมกันไว้
นี่เลย ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมร้อนกันไว้นะนี่คนก็เลยแห่กันไปเที่ยวที่นี่เลยนะคะน้ำตกวังเนนคุณพ่อคนเนี่ยขอบอกเลยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ40องศาคนก็เลยแน่นอย่างนี้เลยมาเที่ยวกันนะ
ค่ะ
น้ำตกวังเนนตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานั่นเองแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำสุดฮิตของชาวโคราชมีนักท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะคะพากันไปเล่นน้ำหลายพันคนเลยสร้างรายได้ให้กับร้านอาหารร้านเครื่องดื่มแล้วก็ผู้ให้บริการเช่าอุปกรณ์เล่นน้ำทั้งห่วงยางแล้วก็เสื้อชูชีพต่างๆเนี่ยมีหมดเลยนะคะยิ่ง
จ้ะ ยิ่งวันหยุดแบบนี้นะ คนก็ยิ่งเยอะจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าปีนี้อากาศร้อนมาก้
โอ ยร้อนจริง
มากจริงๆชาวบ้านบอกว่าโอ้โหอยู่บ้านไม่ไหวอะคุณเอค่าไฟก็แพง
ค่ะ
ออกไปเล่นน้ำกันดีกว่าคลายร้อนคลายเครียดกันแบบนี้นะครับอีกหนึ่งที่นะคุณนะที่น้ำตกอะไรนะวังเนนใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำตกวังเนน
ไปเที่ยวกันได้เลยนะครับตอนนี้นะก็จะได้พบปะเพื่อนฝูงกันไม่ได้เจอกันมานานมาก
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง